พิสูรรับเองคนดีใช้ให้ผู้อื่นรับก็ดีซื่งเงินเนทองหรือว่ายินดีซื้อเงินในทองที่เขาเก็บไว้เพื่อตนต้องอบ,บัตนิสกีปาจิตตีท่านดูสิข้าบทนี้ว่าอะไรตอนไหนที่เราพเจรียงกันได้บ้าง รับเองก็ดีใช้ผู้อื่นรับก็ดีหรือว่ายินดีเงินและทอนที่เก็บไว้เพื่อตนเป็นอบัติเท่ากันไม่ได้ลดสิกขาบทนี้โทษนี้ไม่ได้ลดเวลานี้เราจะทำยังไงกันน่ากลัวจะแย่ใช่ไหมขึ้นรถยนต์รถไฟขึ้นเครื่องบินจะไปไหนขึ้นรถสามลอ้อเขาก็เก็บสตางค์เดินไปตามทางหิวขึ้นมาจะกินอะไรเขาก็เก็บสตางค์ เขาไม่ได้มองเครื่องแบบว่าถ้าพระสงฆ์หัวล้นห่มเหลืองเขาไม่เก็บสตงังค์ค่ากระแสะไฟฟ้าที่เราจะใช้จ่ายอยู่ทุกวันนี้เราก็เสียสตังค์น้ําจะกินเข้าไปทุกหยดมันก็เป็นเงินเป็นทองเราก็เสียสตังค์เพราะว่าเราต้องใช้เครื่องกระแสะไฟฟ้าปัน่นอุปกรณ์ทั้งหลายต่างๆมันสึกหลอลงไปเราก็เสียสตางค์เพราะว่าต้องซ่อมต้องแซมอาคารต่างๆที่เราจะสร้างขึ้นมามันก็เสียสตังค์เสียเงินถ้ามันบุบเสลา ายสุดโลงไปเราก็เสียเงินอันนี้มันเสียทั้งหมดเป็นอันว่าเราป่วยไข้ไม่สบายถ้าไปโรงพยาบาลก่อนจะไปถึงค่ารถเขาก็เก็บสตังค์อาหารการบริโภคไม่มีเราใช้ใจ่ายเราก็เสียสตางค์บางที่เราป่วยไข้ไม่สบายไม่ได้ไปโรงพยาบาลต้องซื้อ,อยากินเองเราก็เสียสตังค์มันหนาวจัดผ้าห่มมันเล็กไปซื้อผ้าห่มใหม่มันก็เสียสตังค์เอ้นี่มันก็ต้องจ่ายเงินกันเรื่อยนี่ไม่มีใครคอย ยกโทษให้กับพระเลยแล้วก็ไปนั่งนึกดูว่าแล้วถอยหลังไปคิดดูอีกทีว่าก่อนที่องค์สมเด็จพระชินสีบระรมสัจสันดาสมาสุพุติเจ้าจะเป็นนิพพานตอนนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมานได้ทรงตรัสกกบพระนนท์ว่าอนานันท์ดูก่อนอนนนท์เมื่อตถาคตนิพพานไปแล้วสีขาบทในพระวินัยบางสีขาบทที่ไม่ถูกต้องไม่สมควรแก่กาลละสมัยสีขาบทนั้นให้บรรดาสงฆ์ท่านหลายเพิ่ ถอนได้นี่ทั้งหมด227บนี่ผมเห็นว่ามีสิขาบทเดียวสิขาบทนี้เพราะว่าเวลานี้มีความจําเป็นพระพุทธเจ้าคงจะทราบดีพระองค์สมเด็จพระจินสีเป็นสัพพัญญูรู้อดีตอนาคตปัจจุบันทั้งหมดถ้าไม่รู้อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงไม่ทรงอนุญาตไว้ฉะนั้นเวลานี้มีพระบางพวกเวลาคน้าเงินถวายไม่รับแต่ก็ยินดีในเงินทองนั้นจดจําในการที่เขาเก็บเงิน มีพระบางองค์พวกที่ไม่รับเงินเวลามาทำงานร่วมกันแจ้งรายการยอดไว้เสมอวเวลานี้ลกูกศิษย์นับไว้ได้เท่านั้นเท่านี้แล้วเวลาเขา่ะเคีนนั่งไม่รับแต่ว่าตอนเย็นลกูกศิษย์ไปบอกว่าวันนี้ได้สตางค์เท่านั้นวันนั้นได้สตางค์เท่านั้นจํายอดเงินเขาไว้ ไอ้จำยอดเงินนี่มันเป็นการยินดีหรือเปล่าถ้าไม่ยินดีแล้วก็ควรจะบอกรู้สิทธิ์บอกคนนี่เอาไปถวายท่านเจ้าวัดถวเถอะวา่าคนรือว่าถวายเจ้าภาพก็จะภาพทํางานฝังลูกนิมิตทํางานยกช่อฟ้าทํางานเททองท่านต้องใช้ใจ่ายเงินในงานนี้เป็นแสนแต่ส่วนเงินที่เขาถวายเรามานี่ก็ทําบุญกับวัดไปก็แล้วกัน แต่นี่ท่านม่เด้เป็นอย่างนั้นท่านจํายอดไปเลยว่าได้เท่าไหร่แล้วแล้วก็มีหลายองค์ท่านแสนดีพวกนี้มีปกติหยิบอีกอีก,อก,อกท่านหนึ่งไม่หยิบเงินไม่หยิบทองเหมือนกันได้มาเท่าไรตอนเยิงก็บริกาศ รวมกาลังใจบรรดาแทนพุทธบริษัทถวายเป็นสังฆทานทุกวันอันนี้ถูกต้ององค์นี้ทําถูกแต่องค์ที่พูดเมื่อกี้นี้ไม่ถูกนี่เป็นอันว่าเรื่องการรับเงินรับทองนี่เราจะทํากันยังไงเรารับเองก็ไปบำบัดนิสกีปาจิตตีให้เด็กรับผู้ใหญ่รับแทนก็ไปบำบัดนิสกีปายิตตีและเรายินดีรู้ว่านั่นทรัพย์สินของเรามีเท่านั้นเท่านี้เราก็ไปบำบัดนิสกีปาจิตตี เป็นใจผมผมว่ารับเองดีกว่าเพราะมันหนีไม่รอดทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่รับ ทำท่าเหมือนคนเคร่งคัดมัตยัดไม่ยินดีในเงนะินทองแต่เนื้อแท้จริงๆในดวงจิตเรายินดีในเงนะินทองนี่มันก็ไปต้องโทษในการหลอกลวงชาวบ้านอีกจุดหนึ่งใช่ไหมครับเพราะเราพอใจถ้าไม่รับเราไม่พอใจก็อย่าไปสนใจมันเลยก็บอกกระยาภาพก็ได้บอกโยมอาตมานะไม่ไม่ใช้เงินไม่ใช่ทองนะญาติโยมไม่ต้องถวายเราเอาเงินทองไว้ใช่อย่างอื่นเอาถ้าว่าจะพึงสงเคราะห์ก็สงเคราะห์ในสิ่งที่จําเป็นอย่าง ก็อแล้วกันแต่นี่ไม่อย่างนั้นท่านชอบใจแต่ว่าต่อหน้าชาบ,บ้านท่านไม่รับแต่ว่าท่านเอยนับยอดเงินไว้เสมอว่ามีจํานวนเท่าไหร่อย่างนี้เพราะว่าใจด้านเกินไปเป็นการหลอกลวงบรรดาประชาชนนั่นหลาย นี่ชาวบ้านที่ไม่รู้ความจริงนั่นมีอยู่มากเห็นว่าพระไม่รับเงินไม่รับทองแบบนั้นบอกว่าโอ้โหท่านเคร่งคัดมัธยัสถ์จริงๆท่านดีจริงๆริท่านวิเศษจริงๆนี่ไปโดนกันตอนนี้แล้วเราก็เมาความดีเมาความดีที่มันเป็นความเลวโทษที่เพิ่งได้ก็คืออเวจีมหานรกเพราะว่าถ้ากําลังใจอย่างนี้เพราะว่าไม่ใช่นักบวชแล้ว ชาวบ้านถ้าเขาหลอกลวงกันชาวบ้านเขาเลวถ้าพระหลอกลวงชาวพระจะเป็นพระดีได้ยังไงเป็นอันว่าสิขาบทนี้สําหรับสำนักของเราผมอนุญาตเลยว่าใครเขาถวายเงินถวายทองที่ไหนรับได้ที่นั่นเพราะว่ารับหรือไม่รับให้คนอื่นรับมันก็เป็นอบัติเขาเก็บไว้เรารู้จํานวนอยู่เราก็เป็นอาบัติแล้วก็รับถ้าเขาถามว่าทําไมจริงรับก็บอกเขาเลยว่าสิขาบทนี้มันเป็นอย่างนี้ ได้เงินทองนี่มันก็มีความจําเป็นนี่ถ้ารับเข้ามาแล้วมันก็มีมุมหนึ่งว่าเราเป็นคนโลกในทรัพย์สินหรือเปล่าตอนนี้ต้องทําใจให้ดีนะครับอย่าลืมตัวนะว่าเขาถวาไวเราเข้ามาในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาถ้าเราเป็นลูกชาวบ้านธรรมดาไม่มีใครก็ให้ก่อนที่เขาจะให้เขาก็ยกมือไหว้ก่อนด้วยการแสดงความเคารพผู้ให้ไหว้ผู้รับถ้าขอทานแล้วก็ผู้รับไหว้ผู้ให นี่เราผู้ให้ไหวผู้รับในฐานะที่เราเป็นปูชนียบุคคลจงนำเงินจำนวนนั้นมาใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ในสภาวะความเป็นพระเป็นเนรจริงๆคือหนึ่งถ้ามีความจำเป็นในสมณะบริโภคอีวอนขาดสบงขาด,ขาดยารักษาโรคไม่มีและอาหารไม่มีใช้ได้กินได้ตามเขตนี้อย่าให้เขากู้ก็ไม่ได้ให้เขายืมก็ไม่ได้จะไปซื้อไร่ซื้อนาค้าขา,ขายมันไม่ได้ทั้งหมด ต้องใช้เฉพาะเรื่องของพระนี่สมมติว่าถ้าเขาให้มากเกินไปละ่ะทำยังไงถ้าเขาให้มากเกินไปมันก็เป็นของไม่ยากเราก็บำรุงพระสงฆ์ในขอบเขตของเราเอาเข้าไปว่าเป็นส่วนกลางให้พระจะอดจะไม่มีข้าวจะกินไม่มียารักษาโรคไม่มีผ้าผ้าผ่อนทนสบายเราก็ช่วยในระหว่างพวกเราหรือไม่เช่นนั้นก็นําไปก่อสร้างเป็นทาวนวัตถุเอาไปช่วยในหมู่คณะจัดเป็นสงังฆทาน ทำเงินของชาบ้านให้มีอานิสงส์มากขึ้นเขาให้มาเป็นส่วนตัวเป็นปาฏิปกนิสถานถ้าเราไปร่วมใช้ใจในส่วนรวมในสิ่งที่ไม่ขาดอยู่เป็นสังฆทานทำให้ชาบ้านมีอนิสงส์ วัดวารามมีการสุดโสมเอาเงินมาช่วยธนุบำร,รงและก่อสร้างเป็นวิหารฐาน,นแสดงว่าอาน,นิสงส์ของชาวบ,บ้านที่ถวายเงินมาก,ก็ได้ขึ้นไปส่วนหนึ่งวิหารฐานมันมีอาน,นิสงส์สูงกว่าวิหารสังฆฐานมากรือไม่เช่นนั้นถ้บาบังเกินเกิดเห็นมีใครเขาป่วยไข้ไม่สบายไม่มีที่พึ่ง ถ้าเราไม่ช่วยอย่าตายและทุกขเวทนาจะาครอบงำเรานำไปใช้ในส่วนสาธารณประโยชน์เพื่อกูลประเทศชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทยช่วยกันทำนุบำรุงบคุคคลในเขตประเทศไทยให้มีความสุขแต่ว่าไม่ใช่ให้เป็นส่วนบุคคลให้เป็นส่วนสาธารณะสำหรับคนที่อดข้าวอย่าตายเราให้กินได้คนที่ป่วยไข้ไม่สบายเราช่วยได้นี่อย่างที่ผมนำไปนำไปแจกจ่ายเอาของไปให้เป็น สาธารณประโยชน์ไปขุดบอ่อน้ําทําเหมืองฝายนี่เราช่วยกันอย่างนี้เป็นส่วนสาธารณประโยชน์พระพุทธเจ้าไม่ห้ามแต่ว่าอย่ามากักเอาไว้ไหนไหนท่านห้ามแล้วเราหลีกไม่ได้เราก็ไม่หลีกถ้าหลีกแล้วมันหลอกลวงชาวบ้านพวกที่ไม่รับฝาตังเนี่ยไม่หยิบส้าตังเคยมาขอฝตังผมบ่อยๆจะสร้างโน่นจะสร้างน,น,างนี่ขอเป็นแสงขอเป็นร้านบางท่านนะไม่ใช่ทุกท่านก็เลยทําให้เห็นกําลังใจว่าจริยาที่ท่านทากันนะมันเป็นการหลอกลวงชา บ้านมันไม่ใช่ของดีฉะนั้นอาการอย่างนี้เขามันดาเพื่อนพิสุท์ส,สมณรทั้งหลายจงอย่าทําเขาให้รับอย่าทําเป็นคนใจด้านเ้าหน้าด้านซะหน่อยดีกว่าให้ใจมันดีอย่าไปหลอกลวงเขาด้วยกําลังใจ